ในยุคเศรษฐกิจดิ่งลงเหวเช่นนี้การมีรายได้ทางเดียวคือเรื่องที่น่ากลัวมากข้าวของก็แพงขึ้นเงินก็เฟ้อขึ้นราคาพลังงานก็สูงขึ้นรถโดยสารสาธารณะก็หายากขึ้นตลาดหุ้นก็สั่นสะเทือนตลาดแรงงานก็ฝืดเคืองใครมีรายได้ทางเดียวในยุคนี้ยากที่จะนอนหลับฝันดีแบบสนิทใจในสมัยก่อนเส้นทางในตัวเองคือทางเลือกแต่ในปัจจุบันเส้นทางในตัวเองคือทางรอดโดยเฉพาะพนักงานประจำที่มีความสุขกับการทำงานเป็นทุนอยู่แล้วแต่ก็กังวลถึงความไม่แน่นอนในสายอาชีพของตัวเองว่ามันจะมั่นคงจริงหรือเกิดบริษัทที่ทำงานประสบปัญหาทางการเงินก็อาจจะถูกลดเงินเดือนหรือถูกขอให้จำใจลาออกจากงานก็ได้ถ้าคุณมีความกังวลในลักษณะนี้คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยการสร้างเส้นทางในตัวเองระหว่างงานประจำแต่บนโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้ทางที่2เพิ่มขึ้นจากเงินเดือน สิ่งที่จะต้องเสียสละเลยคือเวลาที่ไม่ได้ทำงาน คุณจะต้องทำงาน พนักงานที่สร้างเส้นทางในตัวเองควบคู่กันไปด้วยทุกคนที่ผมรู้จักล้วนต้องสังเวยเวลาว่างไปกับการสร้างเส้นทางในตัวเองด้วยเวลาที่พวกเขามีอย่างจำกัดคือหลังเลิกงานกับวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นถ้าถามว่าอาชีพอะไรบ้างที่คนรู้จักของผมทำในขณะเป็นพนักงานกินเงินเดือนแล้วมัน work จนทำให้พวกเขาสามารถอยู่ในจุดที่ลาออกจากงานได้เลยผมจะเล่าให้ฟังเพื่อคุณจะเอาไปจุดประกายกับเส้นทางที่คุณจะเลือกเดินเองได้โดยจะเป็นงานออนไลน์ทั้งหมดเพราะพนักงานประจำนั้นมีข้อจำกัดเรื่องเวลา พวกเขาจะต้องใช้โลกออนไลน์ทำงานแทนตัวเอง 24 ชั่วโมง ขอบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังไม่ได้เป็นสิ่งง่าย ทุกคนต้องฝึกฝน เรียนรู้ อดทน และแบกรับความเสี่ยงกันทั้งนั้น และทุกอาชีพที่ผมจะเล่าให้ฟัง สามารถทำบนโน้ตบุ๊กได้ นี่คือ 3 เส้นทางในตัวเองของพนักงานประจำซึ่งเป็นเรื่องจริงทั้งหมด 1. หมอดูไพ่ทาโร่ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปมากขนาดไหน คนไทยกับความเชื่อเรื่องดวงชะตาก็ยังคงอยู่คู่กันอย่างแยกไม่ออก ยิ่งสมัยนี้หมอดูถือเป็นอาชีพที่ต้นทุนไม่สูง สามารถดูไพ่ผ่านวิดีโอคอลได้ด้วย และค่าดูก็มีตั้งแต่ชั่วโมงละ 100 บาท จนถึงระดับ 500 บาทเลย โดยสามารถประชาสัมพันธ์ตัวเองได้โดยการเขียนบทความแชร์ประสบการณ์บน Facebook Page อัดคลิปวิดีโอดูดวงรายวันและเผยแพร่บน TikTok กับ YouTube ก็สามารถปั่นเป็นรายได้ได้ทั้งนั้น 2. ฟรีแลนซ์ตัดต่อวิดีโอ ไม่มีกล้องเหรอ ไม่มีปัญหา ทุกวันนี้มีเจ้าของเพจมากมายที่ถ่ายคลิปเป็น แต่ตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เป็น พวกเขาเลยต้องจ้างคนตัดต่อ แต่จะจ้างเป็นพนักงานประจำก็กลัวไม่คุ้ม เพราะไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดเวลา พวกเขาเลยจ้างเป็นชิ้นๆไป ถ้าคุณตัดต่อวิดีโอเป็นทำเอฟเฟกต์เป็น ต่อให้ไม่มีกล้องไว้อัดวิดีโอ ก็สามารถเอาไฟล์วิดีโอของคนอื่นมาตัดต่อได้ โดยราคาที่ถูกที่สุดแบบตัดราคาตลาดเลยคือ 1,000 บาทต่อคลิป ราคาจะขึ้นอยู่กับคุณภาพผลงานของคุณ 3. นักสร้างคอนเทนต์ แทนที่จะรับจ้างคนอื่นผลิตผลงาน สู้เราผลิตผลงานในแบรนด์ของตัวเองเลย มีพี่พยาบาลท่านหนึ่งทำเพจพยาบาล เขียนบทความสุขภาพ พอเพจเริ่มมีคนติดตาม ก็เริ่มมีคนมาขอลงโฆษณา และที่พีคมาก มีคนเห็นว่าพี่พยาบาลท่านนี้ฝีมือการเขียนดี ลีลาสำนวนมีทั้งความรู้และความฮาอธิบายเข้าใจง่าย เลยมาจ้างเขียนบทความรายเดือน เดือนละ 13,000 บาท ส่งงานผ่านออนไลน์อย่างเดียว งานประจำก็ทำ เลิกงานมาก็นั่งอัปเดตเพจ อัปเดตงานเขียน ช่วงไหนเหนื่อยก็จ้างนักเขียนคนอื่นมาทำงานแทน แล้วตัวเองก็กินส่วนต่าง ต่อให้งานประจำไปต่อไม่ได้ งานเสริมก็เลี้ยงตัวเองรอดได้ ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์จริงของคนใน Start Your Way ผมก็เชียร์ให้คุณเริ่มต้นงานด้วยการไม่ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน ใช้โน้ตบุ๊กที่มีนั่นแหละสร้างเส้นทางในตัวเองซะ และถ้าคุณอยากจะหาโน้ตบุ๊กสักเครื่องเพื่อจะใช้งานแบบประหยัดงบ ผมขอแนะนำ Acer Aspire 3 A31559G 39AV โน้ตบุ๊กราคาประหยัดที่มี Windows 11 แบบถูกลิขสิทธิ์ฟรี มาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่ Intel Gen 12 แบบ Hybrid Core แต่ใช้พลังงานพื้นฐานแค่ 15 วัตต์ Intel Core i3 1215U Cache 10M ความถี่เทอร์โบสูงสุดของ P Core คือ 4.4 GHz ความถี่เทอร์โบสูงสุดของ E Core คือ 3.3 GHz กราฟิกชิปแบบแยก GeForce MX 550 เพียงพอต่อการตัดต่อวิดีโอได้ หน้าจอแสดงผลขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1080p และพอร์ตเชื่อมต่อพื้นฐานที่ให้มาเยอะพอสมควร น้ำหนักเบาเพียง 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น การรับประกัน 2 ปี และมี 3 Hour Service กับการซ่อมด่วนใน 3 ชั่วโมงอีกด้วย ลงทุนกับอุปกรณ์อย่างโน้ตบุ๊กนั้นสำคัญมาก ถ้าคุณมีงบเยอะ ลงทุนกับอุปกรณ์ระดับ high-end ก็ดูสมเหตุสมผล แต่ถ้าคุณยังมีเงินไม่มาก Acer Aspire 3 A31559G 39AV ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนมาก เพราะราคาเพียง 18,990 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.itcity.in.th หรือ IT City ทุกสาขา ถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นสร้างเส้นทางในตัวเอง ผมขอให้คุณเริ่มต้นอย่างสง่างาม และจงทำให้รายได้เกินเงินเดือนให้ได้นะครับ Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ